ไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา อยู่กับเขาก็รู้เธอคงไม่แค่คนอย่างฉัน ฉันมันก็แค่คนโทรผิด บอกเขาฉันโทรผิด ผิดเองที่ยังคนมาที่หลังแล้วยังไปรักเธอ อย่างฉัน ฉันมันก็แค่คนโทรผิด แป๊บนึง เอาละทุกคน ตอนนี้เหมือน เพื่อนๆหายกันไปไหนกันหมดเลย ฉันไปเข้าห้องน้ำมาแป๊บเดียว แล้วทุกคนก็หายกันไปเลยจ้า แล้วโทรศัพท์ก็อยู่ในรถ ไม่รู้จะเจอเพื่อนอีกทีเมื่อไหร่นะ เอาจริงๆนะ สวยตั้งแต่กำแพงวัดเลย ฉันจะให้เธอดูนี่ก่อนเลย นี่ฮะ อันเนี้ย อ่ะ เราเจอคนแรกแล้วจ้ะ เจอกับคนก่อน
ตอนนี้ฉันอยู่ตรง
ตรงถ้ำอ่ะ
ตรงตรงข้าม
เนี่ยอลังการมากทุกคน จุดไหว้พระในโบสถ์นั่นไง เจอแล้ว
ไหนอ่ะ <laughs> อยู่ไหนอ่ะ คือต้องเดินไปอีกใช่ไหม น่าจะเดินเข้าไปข้างในหรือเปล่า
โอ้โหมาตอนนี้ก็เห็นเป็นแบบ บ่วงบาทนาคราชนะทุกคน
ไหนอ่ะ
เพื่อนหายที่วัดป่ามณีวงศ์
นางบอกอยู่ในโบสถ์แล้วนี่ก็คือโบสถ์โบสถ์ไหน
โบสถ์หน้าวัดหรือเปล่า
มันก็อยู่โบสถ์ข้างในข้างในไหนเนี่ย ถามสถานที่การ์ตูนก็คือไม่รู้เรื่อง
บอกมาตรง ทางเข้าถ้ำไหม เจอตรงทางเข้าถ้ำไหม
ฉันงงอยู่ว่าโบสถ์ไหน
เพื่อนเจอแล้ว โบสถ์ไหน อันไหนคือโบสถ์
ทำบุญอันนี้ก่อน
ไม่ใช่โบสถ์อันนี้ศาลา
โบสถ์คือตรงนู้น
อ๋อเหรอ
โหแรงศรัทธาเนาะ สวยมากเลย ตรงนี้มีอะไรแนะนำไหม อุ๊ย เจ้าแม่นางกวักเยอะมาก
แล้วหลายมือด้วยห้ามือ
โหคือกวักแบบ ว้า
อันนี้เขาเรียกว่าพระอุปคุตปะ
กวักแบบกวัก ใช่
ห้ามจิ้ม
ใช
แล้วเขาใคร่เขาบอก
โอ้ยโอ้ยนู่นนู่นต่อหน้าพระเธอทำอย่างนั้นได้ยังไงฮะ ปากที่มา
เอาไหมสองอันให้สองอัน โนเป็นตรงพระพิฆเนศ
เดี๋ยวฉัน ฉันติดรอพระพุทธบาทก่อน อ่านี่เราก็มาติดพระพิฆเนศนะครับ ก็เป็น นี่แล้วเดี๋ยวถัดไปนะเดี๋ยวเราจะไปเข้าถ้ำพญานาคกันแล้ว <laughs> หนูปักซีดนะลูกอ่ะหนูพูด
อ่ะเดี๋ยวมึงพูดนะเดี๋ยวกูให้ข้อมูลมึงเออเดี๋ยวเดี๋ยวมึงปิดก่อนมึงปิดก่อนเออ
อ่ะโอเค
ไม่กูก็พูดได้เนี่ย อันนี้เราจะเห็นว่าเป็นมืออย่างเงี้ยเหมือนเราแบบเราเล่นคอนเสิร์ตอยู่แล้วก็มีคนมาเราก็เดิน
ฮัลโหลหนูงงมาก
สะพานตรงเนี้ยคือจุดแรกใช่ปะสะพานข้ามห้วงนรก
อ่ะ อ่า
เออ พอมึงเข้าไปปุ๊บอะข้างในมันจะเป็นวังบาดาลที่เขาจะแบ่งเป็นห้าสีคือพญานาคห้า
เขาเรียกว่าห้าตระกูล
เออสีอะมันแบ่งเป็นพญานาคห้าตระกูลเออ
Color ห้าเฉด
ใช่
นี่ก็เอาเลยเอาเลย
Color shade of นาค
เอามึงดิเอาหน้ามึงดิแค่หน้ากูไม่พอ
ไม่มันแต่งได้ มันเอาเป็นเหมยตูได้ไง
เอาเหรอเอาเอาเออห้าบ้านบ้านอะไรบ้าง
เออ บ้านซิลิซิลีน กริฟฟินดอร์
อันนั้นมีแค่สี่
ถ่ายรูป
ปักมือแบบดาราดิ โอ้โห นี่ เข้ามาแล้วนะทุกคนงดงามมาก ทั้งหมดนี้คือทองคำนะ อืม อ่ะเดี๋ยว ตอนนี้เราก็มาไหว้ พ่อปู่พญานาคกันนะครับเพื่อขอพรโดยที่การขอพรส่วนมากเขาจะบอกให้บอกว่า ขอเปลี่ยนทรัพย์เมืองบาดาลเป็นแบบทรัพย์เมืองมนุษย์นะเออเนี่ยเราก็มาไหว้กันสวยมากทุกคน
ร้อยเก้าเก้าบูชา
ร้อยเก้าเก้าคือได้ชุดนี้เลย
แล้วก็ได้พระได้อันนี้กลับบ้าน
อ๋อเป็นอะไรฮะ
เป็นเหรียญ
เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ
ดวงเศรษฐี
อ่ะได้เหมือนกัน
เป็นดวงเศรษฐีไงวันรุ่นเนี้ย
ใช่ดวงเศรษฐีแต่ไม่มีความรัก
ดู ดูหน้าไว้นะคะ จะเป็นเศรษฐี
เออ เดี๋ยว ฮะ เดี๋ยวนั่งสมาธิก่อน
ห้าสี่สามสองคือรู้สึกแบบร่มเย็นมากแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันสดชื่นอ่ะ
ลมโกรกปะรู้สึกโกรกปะ
ใช่ใช่ รู้สึกแบบผมพัดตลอดเลยผมปลิวอย่างเงี้ย
หยดน้ำมันคือน้ำมนต์เอออันนี้คือลม
ใช่ครับ แต่ข้างในสวยมาก ต้องบอกว่า
ทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่เมืองบาดาล เมืองนาคราชแล้ว ซึ่งเราเห็นแบบจริงๆฉันเดานะฉันไม่ได้หาข้อมูลเลยนะฉันเดาว่าที่นี่มีพญานาคถึงเก้าตระกูลด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยและแต่ละรูปแต่ละองค์อ่ะก็คือมีแบบมีเสียงที่หน้าตาไม่เหมือนกัน อย่างเนี้ยอย่างอันเนี้ยเขาเหมือนฉันไม่รู้เขาเขาเขาน่าจะแบบ make love กันอยู่อ่ะ ก็เป็นความสัมพันธ์แบบพญานาคใช่ป่ะใช่ไหมใช่ไหม
ไม่เลิก
make love ใช้คำดี make love ก็คือสร้างความรักอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งที่ฉันมาสะดุดตาเลยตอนเดินมาก็คือพ่อปู่อือรือซึ่งฉันอะเคารพศรัทธามากพ่อปู่อือรือแล้วก็ย่าแก้วกัลยานี่
เออ นับถือ
นี่ทุกคน ส่วนมากคนที่มาขอก็จะมาขอเรื่องทรัพย์สมบัติมันจะมีทริคการขออยู่อย่างหนึ่งการ์ตูน
ที่การขอก็คือขอแปลงทรัพย์จากเมืองบาดาลให้เป็นทรัพย์เมืองมนุษย์
ถูกต้องแปลงทรัพย์เมืองบาดาลให้เป็นทรัพย์เมืองมนุษย์ซะแล้วก็ที่สำคัญอ่ะพญานาคอ่ะเชื่อในเรื่องของคำสัตย์
ใช่ อ๋อ
คำสัตย์สาบานคำซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเราก่อนที่เราจะมาขออ่ะก็
มันก็คือ feeling ว่าคุณพูดอะไรไว้คุณสัญญาอะไรไว้อะก็ทำตามให้ได้
ทำตามให้ได้ก่อนนิดนึง
ใช่เอาแค่แบบเหมือน basic ง่ายๆอะถ้าคุณทำตามให้ได้อะไรเงี้ยสิ่งที่คุณขอไปอะท่านก็ก็จะให้อยู่แล้วแหละเออ
เออก็จะโอเพนให้เนาะเออ่เดินไปเรื่อยๆเราก็จะเจอพญานาคตระกูลอื่นๆเต็มไปหมดอ่ะเออ
ใช ทุกสิ่ง อันนี้ก็จะเป็น พ่อปู่สุวรรณคราช
ใช่สุวรรณนี่แปลว่าทองเลย
อืม
โอ้
ทุกอย่างมันเริ่มมาจากคำว่าศรัทธาแต่เว้ย
อืม
เออเหมือนแค่คุณขอแค่คุณเริ่มเริ่มศรัทธา
แต่ฉันเคยฟังอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันตรงนี้นี่ฉันเคยฟังอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าคุยกันหน้าพัดลมแล้วกันเนาะ
อืมมันไม่มันจะดังปะ
ไม่ดังเดี๋ยวฉันเปิดพัดลมให้ อ่ะ <laughs> เปิดพัดลมเลยก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วทุกอย่างในในเนี้ย มีคนบอกว่าก็คือรูปปั้นปกติแต่สิ่งที่ทำให้รูปปั้น
อืม
ทั้งหลายอ่ะมีบุญบารมีได้อ่ะมันคือแรงศรัทธาของ
มนุษย์อย่างเรา
ของมนุษย์อย่างเราของสัตว์ตรงนี้ว่าเรามารวมศรัทธากันที่นี่รูปปั้นก็เลยมีพลังขึ้นมาอันนี้คือความเชื่อเนาะอันนี้ความเชื่อใครความเชื่อมันเลยอะไรอย่างเงี้ยดังนั้น รูปปั้นมันอาจจะไม่ได้ช่วยแบบทำให้เรารู้สึกว่าดีขึ้นหรืออะไรเนาะแต่ว่ามันคือแรงยึดเหนี่ยวจิตใจละกัน่ที่ที่หลายคนไปขอแล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยเขา
อืม ใช มัน
happy กับการที่มาไหว้แล้วมีคำสอน มีคำสอนเล็กๆซ่อนไว้เนี่ยก็จะมีป้ายเล็กๆเนี่ย มาเห็นปะ เงินเป็นทาสกู กูไม่ยอมเป็นทาสเงินเอออันเนี้ยก็เป็นคำสอนที่แบบซ่อนอยู่ในเนี้ยก็อยู่ที่แรงศรัทธาของแต่ละคนละกันเนอะที่เข้ามาได้
ใช่เออมันคือแรงศรัทธาจริง
นี่เราก็จะลอดใต้ซุ้มพญานาคนะ และสิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นต่อจากเนี้ย ฉันขอเรียกว่า ทรัพย์สมบัติจากเมืองบาดาลเดินเข้าไปแล้วเธอหมุนตัวนะ
ๆเหรอได้เหรอ
มันคือความร่าเริงหนึ่งสองสามไป ทุกคน อันนี้คือ
อันนี้พ่อแก่
ทรัพย์พญานาคอันนี้พ่อแก่อันนี้ใส่หัวไว้ตรงนี้ปุ๊บอ่าตรงนี้คือทรัพย์เมืองบาดาลที่อยู่ในแบบ ในนิมิตอะ ว่านี่คือทรัพย์เมืองบาดาลทั้งหมดเลยนะ
อ้าวแล้วเราไปยังไงต่อ
เอาไปไม่ได้ต้องไปรูนู้น
อ๋อไปขอแปลงทรัพย์จากเมืองบาดาลเป็นทรัพย์เมืองมนุษย์นะคะเออคือพ่ออ่ะพ่อปู่องค์นาคราชแต่ละองค์อ่ะท่านมีบุญมีทรัพย์เยอะมากในตามความเชื่อที่เรารับรู้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
ก็เลยบอกว่าขอทรัพย์ส่วนหนึ่งของพ่อเนี่ยประทานแก่ลูกด้วย
เออคืออย่างนี้ถ้าฉันเดานะ
อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะที่เขาถืออยู่อ่ะ
ที่ ฉันก็ไม่รู้ทุกอย่างหรอก <laughs> ไม่ถ้าฉันเดานะคือที่เขาบอกว่าทำไมพญานาคมีทรัพย์เยอะ
เออเออ
เพราะว่าทุกอย่างอ่ะเวลาสมัยก่อนคนเดินเรือหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาว่าเดินเรือแล้วเรือมันคว่ำเรือมันจมใช่ป่ะมันคือทรัพย์สินเงินทองทั้งนั้น
อืม
สิ่งที่ลงไปคือลงไปใต้เมืองบาดาล นั่นก็เลยเป็นเป็นสิ่งที่เอ้ยทำไมทรัพย์พญานาคถึงเยอะอะไรเงี้ยคนก็เข้าใจมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วแหละว่า
อืม
ในเมืองบาดาลทรัพย์จะเยอะเออ
ไม่ที่ดาราบอกว่าบ่วงนาคบาศอ่ะ
เออ
มันคือการกินตลอดหางกินแบบกินวนกินไม่หยุดอ่ะเขาก็เลยเหมือน
อืม
feel เรียกว่าเป็นประตูทางเข้าเมืองที่แบบมันน่าจะมีทรัพย์สินเงินทองแบบไม่หมดไม่สิ้นอ่ะอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เออ อันนี้แบตฉันเหลือหกเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วในนี้ก็หมดเกลี้ยงแล้วเดี๋ยวเราจะมาอำลาทุกคน
เออ
bye bye ทุกคนณห้องนี้เลย โอ้โหห้องทรัพย์พญานาคทุกคน นี่ก็คงเป็น ภาพสุดท้ายของ episode นี้ที่เราอยากจะให้ทุกคน ได้ดูเนาะเป็นเจ้าของ ก็คือขอพรตรงนี้เลยอ่ะทุกคนพูดพร้อมกันขอแปลงทรัพย์จากเมืองบาดาลเป็นทรัพย์เมืองมนุษย์เข้าสู่กระเป๋าตังค์เข้าสู่พอร์ตหุ้น เข้าสู่ บัญชีของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเทอญสาธุอืม อ่ะไหนๆแบตก็ใกล้จะหมดเต็มที่แล้วเดี๋ยวเราสองคนก็
อืม ตัวเราตัวเรายืดมากเลยนะ
จะมาเป็นตัวแทนตัวยืดตัวยืดเดี๋ยวเราจะมาเป็นตัวแทนของอะไร
ฮัลโหล เออได้เดี๋ยวใกล้จะออกแล้วโอเค
บอกกำลังปิดเทปเออ บอกเดี๋ยวเราสองคนก็มาเป็นตัวแทนของเพื่อนๆ
เออ
ชาว Narah Channel
อ๋อ
แล้วก็ยุ่งย่านด้วย
อ๋อโอเค
ในการ bye bye episode ที่สองนี้ไปก็ episode นี้ก็จะเห็นบรรยากาศแล้วกันเนาะเราก็ไม่รู้จะจะโชว์อะไรได้มากกว่านี้นอกจากความสวยงามถ้าใครอยากมาจริงๆก็มากันได้ที่วัดป่ามณีวงศ์เลย
อืม ใช่ อืมไม่มีป่า
วัดมณีวงศ์เออก็คือไม่อยู่ในป่าแล้วตอนนี้เป็นถ้ำแล้วทุกคนไปแล้วนะขอให้ทรัพย์เป็นของทุกคน
ใช่วัดมณีวงศ์ ใช่ บาย ที่บอกเขามีห้องซับกันอย่างนี้ทุกคนเลยเหรอ
ก็น่าจะอย่างนั้น
เอออยากเห็นของจริง
อ่ะตอนนี้เราออกมาแล้วการ์ตูนสิ่งแรกที่ถามคือ
กินข้าวที่ไหน เพราะว่าเดี๋ยวเราแยกรถกันแล้วไงเพื่อนจะได้รับรู้ด้วยว่าเออใครกินข้าวที่ไหนอะไรยังไง
เออแล้วใครกินข้าวที่ไหน
กินที่ไหนดีอะแถวนี้เหรอ
อืม
แถวนี้มีอะไรให้กินเหรอ
แบตหมดละบาย
เออบาย